เริ่มยัง เริ่มยังโอเคเริ่มแล้วจ้ะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปแมปอะไรดีวะ เออ six seven เออ โอ้ย เออ วันนี้จะมาเล่นแมปแอปเปลโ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 ปลที่สมองแตก หญิงใหญ่อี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  อร่อยจังอีรังแสงอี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 อุ้ย ปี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 อร่อยจังปีรังแสง อ้ว จะชนะไหมก็คอยดูโอ๊ย ขอใช้สมาธิ
ฉันไม่ปีและครอเพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปิ้งใหญ่ อร่อยจนปีเรืองแสง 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 อร่อยจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่ราสเบอรี่ปีเบอรี่ ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและครอเพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปิ้งใหญ่ อร่อยจนปีเรืองแสง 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 อร่อยจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่ราสเบอรี่ปีเบอรี่ ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและครอเพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปิ้งใหญ่ อร่อยจนปีเรืองแสง อร่อยจนปีเรืองแสง
ชาติหน้าถึงจะผ่านได้บางแต่ด่านนี้เนี่ย สุกเปียภาคสามน่าจะมาก่อนมั้งเนี่ยกว่าจะชนะเนี่ย หู จะผ่านปะ จะผ่านปะ ไม่ผ่านหรอก จะผ่านปะ ไม่ผ่านหรอก เพราะเราคือ
อร่อยจนปีเรืองแสง อร่อยจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่ราสเบอรี่ปีเบอรี่ ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและเคราะห์เพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปีใหญ่
เอออืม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 
อร่อยจนปีเรืองแสง
อาชีว่าผิดทาง
อร่อยจนปีเรืองแสง
โอ้ยโอ้ยผีบะ
อร่อยจนปีเรืองแสง อร่อยจนปีเรืองแสง
หอมบลูเบอรี่ฮีบรูบะโอ
หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่ราสเบอรี่ปีเบอรี่ ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและเคราะห์เพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปีใหญ่ อร่อยจนปีเรืองแสง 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 อร่อยจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอรี่ หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่
มองข้างบน
ปีเบอรี่
เราจะไม่มองข้างล่าง
ฉันไม่ปี
เพราะอยากเป็นอีก
องค์หญิงปีใหญ่ อร่อยจน
จะผ่านไหมทุกคน คิดว่าไม่ผ่าน
อร่อยจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่ราสเบอรี่
ว้า
ปีเบอรี่ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและเคราะห์เพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปีใหญ่ อร่อยจนปีเรืองแสง
โอ้ย
อร่อยจนปีเรืองแสง
มึงระเบิดหาพ่อมึงอะ
อร่อย
โอ้ย
อร่อยจนปีเรืองแสงหอม
กูอยู่กับอีนี่กูตบมันทิ้งนะเนี่ย
ฮีบลูเบอรี่ราส
โอ้
เบอรี่ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและเคราะห์เพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปีใหญ่ อร่อยจนปีเรืองแสง อร่อยจนปีเรืองแสง
โอ้
อร่อยจนปีเรืองแสง อร่อยจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่หอมบลูเบอรี่ฮีบลูเบอรี่ราสเบอรี่ปีเบอรี่ปีเบอรี่ปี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 เบอรี่ฉันไม่ปีและเคราะห์เพราะฉันนั่นคือ องค์หญิงปีใหญ่
จะบ้า
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มันละกอตริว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 
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยใหญ่ๆใหญ่ๆเอาไว้อม
มะละกอกล้วยส้ม น้อยหน่ามังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ ทุเรียนลองกอง ประโยชน์มากมีวิตามินซีมากมาย
ลองอะไร ทุเรียนไม่มีเนาะ ทุเรียนทำให้อ้วน โอ้ คือจะได้ผ่านไหมถามหน่อยจะได้ผ่านไหม
แตงโม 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 สับปะรด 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 เงาะ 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 พลับ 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 แตงโม สับปะรด เงาะ พลับ
รับ
มะพร้าว มะม่วง องุ่น พุทรา สาลี่ฝรั่ง
พุเซ
ลิ้นจี่ ทับทิม ประโยชน์มาก มีวิตามินซีมากมาย
ปิเรื่องแสง กกกก
เมลอน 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 บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่
หอมบลูเบอรี่ฮีบรูเบ
แห้วแห้วแห้ว
อร์
พีช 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 เมลอนบลูเบอรี่แห้ว
ลูกพีช
พีช ส้มโอ
ชีแล้ว
ขนุน มะปราง กีวี เชอรี่ มะขวิด สตรอเบอรี่มะขาม
มรกต
ประโยชน์มาก มีวิตามินซีมากมา
ไม่มีเลยไม่มีวิตามินเลย
ย
คือแบบในผลไม้ <gasps> โอ้ แอปเปิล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 มันก็กล้วยส้ม โอ้ยอย่ามาค้างได้มาขอร้อง
ส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยต้นดู
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ปิเรืองแสงปิปิ
น้อยหน่ามังคุด ละมุดลำไย
เรืองแสง
มะเฟืองมะไฟ
เอ้ยโอ้ย
ทุเรียนลองกอง
จะผ่านไหมจะผ่านไหม
ประโยชน์มากมีวิตามินซีมากมา
จะผ่านไหม
ย
มันจะโดนนะ
แตงโม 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 สับปะรด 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 เงาะ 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 พลับ พลับพลับ
เงาะแล้ว
แตงโม สับปะรดเงาะ
โอ้ยเงาะเงาะเงาะจริงๆ
พลับ มะพร้าว มะม่วง องุ่น พุทราสาลี่
คุเซ
ฝรั่ง
สี่
ลิ้นจี่ ทับทิม ประโยชน์มาก มีวิตามินซีมากมาย
จะผ่านไหมฮึบ ฮึบแอปเปิ้ลไม่จบนะจบคลิปจบคลิปหัวร้อนแล้ว